เฮ้ยแม่งเอ้ยน้ำก็ยังไม่ได้อาบน้องก็ยังไม่อิ่ม
แล้วทำไมนายไม่อาบน้ำก่อนเล่า
เอาแล้วใครแล้วที่เป็นคนพูดนี่หัวงอกจังหัวงอกจังพาไปที่สวนสนุกหน่อยอยากไปเห็นสวนสนุกจังเลย
เขาก็ไม่ได้บอกให้หัวงอกจังไม่อาบน้ำก่อนมานี่
เฮ้ยขอร้องทีเถอะเลิกเรียกฉันว่าหัวงอกจังสักทีเถอะนะ
ไม่อะเรียกหัวงอกจังน่ารักแล้ว
โอ้ยแม่งเอ้ย
นี่หัวงอกจังพาไปดูสไลเดอร์หน่อยสิ
โอ้ยแล้วมันใช่เวลาไหมเนี่ยฮะ
อีไต
เอาเห็นหรือยังสไลเดอร์เห็นยัง
หัวงอกจังสไลเดอร์ไม่ใช่ฝั่งขวาเหรอ
ฝั่งขวานะเขาเรียกม้าหมุนฝั่งซ้ายนะเขาเรียกสไลเดอร์โตขนาดนี้ยังไม่รู้อีก ฉันเจอคนแล้วฉันบอกเลยว่าสายตาของฉันนี่เป็นเหมือนดังเหยี่ยวเสฉวนเชียวล่ะ
เขามีแต่ปูเสฉวนนี่เหยี่ยวเสฉวน
เฮ้ยบอกเลยแค่นี้มันยังเด็กๆไปฉลามเผือกกับช้างหัวค้อนฉันก็ยังเคยเจอมาแล้ว
จ้าจ้าพ่อคนเก่ง
เอ๊ะบังอาจมาลากเสียงเดี๋ยวก็จับขึ้นเคียงซะหรอก
หัวงอกจังจะทำอะไรเขามันเขียงเหรอคะ
เอาไปหั่นแล้วก็กินมั้ง
ไม่ต้องหั่นเขาก็อร่อยนะเขียโมจิ
โอ้ยในแบบนี้คนหายไปไหนหมดแม่งไปโดนเหวตายที่ไหนหมดวะ
หัวงอกจังถ้าวันนึงเขาหายไปอ่ะ
ถ้าเกิดวันหนึ่งเธอหายไปเหรอก็ดีเลยไม่ต้องมีใครมาบ่นไม่ต้องมีใครมาสั่งงานฉันจะทำอะไรก็ได้ตามใจฉันเลย อย่าร้องเชียวนะอย่าร้อง
หัวงอกใจใจร้ายที่สุดเลยมึงว่าอย่างนี้ได้ยังไง
โอ้ยแม่งเอ้ยขอโทษโอ้ยไม่เขียนปลาขี้อีกเฮ้ยกูยินแล้วนะเว้ย ไอจะขยี้อยู่ให้แหลกคืออะเจ้าฉันไม่ชอบวิปครีมรสมะนาวไฟ แม่งเอ้ยเสียงเจ็บรอกูอีก
ไม่แปลกหรอกนายไม่ได้รอมันเขานี่
โอ้ยเจ้าของช่องเดี๋ยวเถอะ
นายนี่มีความสุภาพบุรุษอะไรนะไอ้ตะแก่หัวงอกขาสั้นกล้าไปด่าผู้หญิงอย่างนั้นได้ยังไงนะผู้หญิงที่น่ารักขนาดนั้นน่ะ
เงียบปากเดี๋ยวนี้เลยนะถ้าไม่อยากตายนะมันเมียฉันห้ามยุ่ง
หัวงอกจังห่วงเขาด้วยเหรอ
บ้าไม่ได้หวงสักหน่อยเลิกคิดไปเองได้แล้วเลิกทักแชทเข้าไปได้แล้วเขาไม่ตอบหรอกเลิกทักเป็นได้แค่เพื่อนกับพี่น้องฮาจิเมะมาชิเตะวัตชิวะหัวงอกจังเดสโอ้โหยังลบกระโดดได้ว้าวคิดว่าหลบหลังมาแล้วจะปลอดภัยจากฉันอย่างนั้นเลย แม่งเฮ้ยเสียงกับเสียงผู้หญิงอีกแม่งเฮ้ยกูเหยียบกองดีไหมวะแต่เหยียบหัวกูจะแตกไหมวะเนี่ยก็ตรงไหนนะโอ้ตัวจีตัวจี เหยียบเอ๊อย่า
นะจ๊ะ
การใช้ดาบนั้นนอกจากจะใช้เป็นแล้วเราต้องใช้ให้มันแบบหล่อเท่เพราะฉะนั้นเราจะฟันแบบ360 องศาแม่งเอ้ยว้าวเอ็งโดน
โอ้ ชิบุจิโอ้
กองเสียงคนภาคน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะ เอาละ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 มันจบแล้วแม่สาวน้อย เช็ดเคเสียงเฮเลนา มาที่รักเรามาถ่ายรูปกันเถอะนะ เอาละพูดอีไตนะ1 2 3
ตาแก่หัวงอกขาสั้น
เช็ดเคมึงเอามาสเต็มยศเลย คิดว่าอยู่ตรงนั้นแล้วฉันจะไม่เห็นอย่างนั้นเหรอระดับสายตาของฉันยิ่งกว่าแมลงวันเบิกเนตร
โอ้ยแล้วแต่จะพูดไปเนาะ
ช็อตวัดใจระดับ pro player แม่ฉันเนี่ยมันเก่งจริงๆ
ไอ้ก็แค่ฟุกเหรอวะ
คำว่าฟุกไม่มีกับโจเซฟผู้นี้ อะไรท้องหรือไง
บ้าพูดอะไรเนี่ย
เปล่าว่าแต่ชุดแต่งงานเราเนี่ยจะเอาแบบไหนดีล่ะที่รัก
เอาแบบที่หงอกจังชอบอ่ะหงอกจังชอบดูเขาใส่ชุดแบบไหนหรอ
ชุดบิกินี่
งั้นดีเลยนายก็ต้องใส่ชุดบิกินี่ด้วยนะ
ไม่ได้เกี่ยวกับฉันเลยมันจะออกมาเป็นแบบไหนวะ
ก็เขาเคยเห็นคุณกระต่ายทะเลใส่อยู่ครั้งหนึ่งนะ
ไอ้กระต่ายทะเลที่เธอว่านี่หมายถึงไอ้ฮาร์เธอใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่เดี๋ยวเอาให้ดู ดูสิน่ารักสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ
โอ้ น่ารักจริงน่ารักจริง แม่งเฮ้ยเวลาช่วยด้วยฉันไม่อยากใส่ชุดบิกินี่แต่งงานนะ
นี่หัวงอกจังนายจะใส่ไหม
ใส่ก็ได้วะ ฉันใส่ชุดบิกินี่ก็ได้
หัวงอกจังน่ารักที่สุดเลย
แม่กูต้องใส่ชุดบิกินี่จริงเหรอวะเนี่ยเฮ้ยรีบช่วยเธอหิวข้าว กูพากมาจะครึ่งวันละ คลิปทำครึ่งวันได้5 นาทีให้ตายเหอะ ฟังจากเสียงเจ็บตัวละครก็น่าจะรู้แล้วว่าเสียงไก่หมดแล้ว แมงเมืองอะไรออกไปไม่ได้กลัวมันกระต่ายทะเลสักหน่อยกระต่ายทะเลบ้าอะไรกลัวผีกระทั่งผีเสื้อ แม่งเอ้ยมึงฆ่าได้ตัวเดียวเองเฮ้ย กูไล่มานานแล้วต้องโดนแล้วแหละแม่งเอ้ย
ไม่ว่าหงอกจังจะพยายามไล่แค่ไหนก็ไม่สำเร็จสักทีจนกระทั่ง
ปล่อยให้แม่งออกลมไปเถอะจะไปกินข้าวแล้วหิว